สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาฟุตบอล วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับนักเตะวัยเพียง 19 ปี ที่มีค่าตัวสูงถึง 40 ล้านปอนด์ ทั้งที่หลายคนอาจยังไม่เข้าใจว่า เขาเก่งแค่ไหน และพิเศษตรงไหน เขาคือ Tyler Dibling ปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษ ผู้เล่นให้กับสโมสรเอฟเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีก จากเด็กหนุ่มในเมืองเล็กๆ สู่อะคาเดมีชั้นนำของอังกฤษ จากคลิปแฮตทริกที่กลายเป็นไวรัล ไปจนถึงดีลยักษ์ที่ทั้งลีกจับตามอง คำถามคือ ทำไมสโมสรอย่างเอฟเวอร์ตันถึงยอมทุ่มเงินระดับนี้ ให้กับนักเตะที่ยังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองเต็มที่ในพรีเมียร์ลีก Tyler Dibling คือ wonderkid ตัวจริง หรือเป็นเพียงความหวังราคาแพง ที่ยังต้องใช้เวลา ในวิดีโอนี้ เราจะพาคุณไล่ทุกมุมของเขา ทั้งพรสวรรค์จุดแข็งจุดอ่อน และอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า นี่คือเรื่องราวของเด็กอายุ 19 ปีที่โลกฟุตบอลยังไม่เข้าใจเขาทั้งหมด ก่อนที่โลกฟุตบอลจะรู้จักชื่อของเขา Tyler Dibling เป็นเพียงเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่เติบโตในเมืองเล็กๆ ทางตะวันตกของอังกฤษ เขาเกิดที่เมืองเอ็กซิเตอร์ ไม่ใช่เมืองใหญ่ ไม่ใช่ศูนย์กลางฟุตบอล แต่เป็นสถานที่ที่ทำให้เขาได้สัมผัสฟุตบอล ตั้งแต่ยังจำความได้ พ่อของเขาแซมดิบลิง เป็นนักฟุตบอลกึ่งอาชีพ ฟุตบอลจึงไม่ใช่แค่กีฬายามว่างในบ้านหลังนี้ แต่มันคือสิ่งที่อยู่รอบตัว ตั้งแต่สนามหญ้าเล็กๆ ไปจนถึงการซ้อมทุกวันหลังเลิกเรียน ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 6 ขวบ โค้ชเยาวชนเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง ไทเลอร์ไม่ได้เป็นเด็กที่เร็วที่สุด หรือเลี้ยงบอลหวือหวาที่สุด แต่เขากล้าเล่น กล้าพาบอล กล้าปะทะ และไม่กลัวที่จะรับผิดชอบเกม เขาผ่านทีมเยาวชนท้องถิ่นหลายแห่ง ก่อนจะเข้าสู่อะคาเดมีของ Southampton ตั้งแต่อายุยังน้อยมาก ที่นั่น Tyler Dibling ไม่ได้ถูกสร้างให้เป็นแค่ดาวรุ่ง แต่ถูกปลูกฝังให้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ วินัย ความเข้าใจเกม และความอดทน คือรากฐานที่ค่อยๆ เติบโตไปพร้อมกับร่างกายของเขา และนี่คือ DNA สำคัญ ที่ทำให้เขาแตกต่างจากเด็กพรสวรรค์ทั่วไป เพราะ Tyler Dibling ไม่ได้ถูกหล่อหลอมมาเพื่อเป็นแค่คลิปไฮไลท์ แต่ถูกเตรียมไว้สำหรับโลกฟุตบอลจริง ที่โหดและกดดันกว่านั้นมาก ที่อะคาเดมีของ Southampton Tyler Dibling ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเด็กธรรมดา เขาค่อยๆ เติบโต อย่างเงียบ เงียบๆแต่มั่นคง โค้ชเห็นสิ่งเดียวกันในตัวเขา ร่างกายที่แข็งแรงเกินวัย ความเข้าใจเกมที่ไม่เหมือนเด็กอายุเท่ากัน และความมั่นใจทุกครั้งที่ได้บอล แต่ช่วงเวลาที่ทำให้ชื่อของเขา ถูกพูดถึงไปทั่วอังกฤษ เกิดขึ้นในปี 2022 เกมพรีเมียร์ลีก 2 Southampton พบกับนิวคาสเซิล ในวันนั้น Tyler Dibling ยิงแฮตทริก 3 ประตูที่แทบจะเหมือนกันทุกลูก รับบอลทางฝั่งขวา ตัดเข้าใน แล้วจบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายอย่างเด็ดขาด คลิปนั้นถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล แฟนบอลเริ่มถามว่า เด็กคนนี้คือใคร ภายในเวลาไม่นาน สโมสรระดับท็อปของอังกฤษ เริ่มส่งแมวมองมาจับตาเขาอย่างจริงจัง แต่สำหรับ Southampton สิ่งที่พวกเขาเห็น ไม่ใช่แค่ประตูในคลิปไวรัล พวกเขาเห็นเด็กหนุ่ม ที่เข้าใจบทบาททีม มีวินัย และพร้อมพัฒนาไปมากกว่านั้น นี่คือช่วงเวลาที่ Tyler Dibling เปลี่ยนจากดาวรุ่งในอะคาเดมี กลายเป็นหนึ่งใน wonderkid ที่ทั้งลีกจับตามอง หลังจากคลิปแฮตทริกกลายเป็นไวรัล ชื่อของ Tyler Dibling ก็ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป สโมสรยักษ์ใหญ่เริ่มเข้ามา พร้อมคำสัญญา และเส้นทางสู่อนาคตที่ดูสวยงาม กลางปี 2022 ไทเลอร์ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังเดิม และเลือกเส้นทางใหม่กับ Chelsea สำหรับเด็กวัย 16 ปี นี่คือก้าวที่ใหญ่เกินตัว สภาพแวดล้อมที่แข่งขันสูง ความคาดหวังที่ถาโถม และการต้องพิสูจน์ตัวเอง ท่ามกลางดาวรุ่งมากมาย ในสนาม เขาได้โอกาสลงเล่นเพียงไม่กี่นัด นอกสนาม เขาต้องเผชิญกับความกดดันที่ไม่ใช่ทุกคนจะรับมือได้ไม่นาน หลังจากนั้น Tyler Dibling ตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตช่วงวัยรุ่น เขาเลือกถอยหนึ่งก้าวเพื่อรักษาอนาคตของตัวเอง การกลับไป Southampton ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่คือการยอมรับความจริง และความกล้าที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง ในโลกฟุตบอล พรสวรรค์อาจพาคุณไปได้ไกล แต่ความเข้าใจตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้คุณอยู่รอด และบทเรียนจาก Chelsea คือช่วงเวลาที่ Tyler Dibling เริ่มเติบโตขึ้น ไม่ใช่แค่ในฐานะนักฟุตบอล แต่ในฐานะคนคนหนึ่ง หลังจากกลับมาอยู่กับ Southampton Tyler Dibling ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่เด็กดาวรุ่งอีกต่อไป เขาเริ่มต้นใหม่ ด้วยความเข้าใจในตัวเองที่มากขึ้น และทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิม ในสนามซ้อม เขาไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นที่สุด แต่เป็นคนที่โค้ชไว้ใจมากที่สุด ความสม่ำเสมอ วินัย และการเล่นตามแผนทำให้ชื่อของเขาเริ่มถูกเขียนลงในทีมชุดใหญ่ เกมแรกในฟุตบอลอาชีพ มาแบบเงียบๆ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีสปอตไลท์ แต่ทุกนาทีที่ได้ลงสนาม Tyler Dibling แสดงให้เห็นว่า เขาเข้าใจบทบาทของตัวเอง เขาไม่เร่ง ไม่ฝืนโชว์ แต่เลือกเล่นในสิ่งที่ทีมต้องการ และในฤดูกาลถัดมา เขาเริ่มได้โอกาสมากขึ้น จากตัวสำรอง สู่ตัวเลือกในเกมใหญ่ นี่คือช่วงเวลาที่ Tyler Dibling เปลี่ยนสถานะจากนักเตะที่มีอนาคต มาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริง และโดยที่หลายคนอาจยังไม่รู้ นี่คือรากฐานสำคัญ ที่ทำให้สโมสรในพรีเมียร์ลีกพร้อมจะเดิมพันกับเขาในอนาคต ฤดูร้อนปี 2025 โลกฟุตบอลต้องหยุดมองชื่อของ Tyler Dibling อีกครั้ง ไม่ใช่เพราะประตูสวยๆ แต่เพราะตัวเลขบนหน้าข่าว 35 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะวัยเพียง 19 ปี เอฟเวอร์ตันตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ กับนักเตะที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเต็มที่ในพรีเมียร์ลีกสำหรับสโมสรที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน นี่ไม่ใช่แค่การซื้อนักเตะ แต่มันคือการลงทุนในอนาคต Tyler Dibling ถูกดึงเข้ามาไม่ใช่เพื่อเป็นซูเปอร์สตาร์ในทันที แต่เพื่อเติบโตไปพร้อมกับทีม อย่างไรก็ตามพรีเมียร์ลีกไม่รอใคร ทุกสัมผัสบอล ทุกการตัดสินใจ ถูกจับตามองมากกว่าที่เคย ในช่วงแรก เขายังไม่สามารถสร้างตัวเลขที่สวยงามได้ ไม่มีประตู ไม่มีแอสซิสต์แต่ในเกม โค้ชยังเห็นสิ่งเดิม วินัย การเคลื่อนที่ และความเข้าใจระบบทีม นี่คือความท้าทายที่แท้จริง ของนักเตะวัย 19 ปี ที่ต้องแบกรับค่าตัวระดับสโมสร และนี่คือช่วงเวลาที่จะตัดสินว่า Tyler Dibling จะรับมือกับแรงกดดันได้ดีแค่ไหน หากมองลึกกว่าตัวเลข Tyler Dibling ไม่ใช่ปีกแบบที่คุณจะตัดสินจากสถิติได้ง่ายๆ เขาเป็นปีกถนัดเท้าซ้ายที่ยืนฝั่งขวา หรือที่เรียกว่า inverted winger บทบาทหลักของเขาไม่ใช่แค่การเลี้ยงบอลเอาชนะคู่แข่ง แต่คือการพาบอลขึ้นหน้า และเชื่อมเกมรุกในพื้นที่กึ่งกลางสนาม ด้วยส่วนสูงและรูปร่างที่แข็งแรง ไทเลอร์สามารถยืนปะทะกับฟูลแบ็กและรักษาบอลไว้กับตัวได้ดี เขาไม่ใช่ปีกสายสปีดจัดที่ฉีกแนวรับด้วยความเร็ว แต่เป็นปีกที่ใช้ จังหวะ พื้นที่ และการอ่านเกม ในเกมรับ เขามีวินัยสูง ช่วย pressing และถอยลงมาช่วยฟูลแบ็กอย่างสม่ำเสมอ นี่คือเหตุผลที่โค้ชมักเลือกใช้งานเขา แม้ในเกมที่ต้องการความรัดกุม อย่างไรก็ตาม จุดที่เขายังต้องพัฒนา คือจังหวะสุดท้ายในพื้นที่สุดท้าย การตัดสินใจว่าจะยิงหรือจ่าย ความเฉียบคมหน้าเขตโทษ และความเด็ดขาดในการเปลี่ยนโอกาส ให้กลายเป็นประตู หาก Tyler Dibling สามารถยกระดับในจุดนี้ได้ เขาอาจไม่ใช่แค่ปีกริมเส้น แต่จะกลายเป็นตัวรุกที่ตัดสินเกมได้จริง และนั่นคือก้าวสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของเขาในพรีเมียร์ลีก เมื่อมองไปข้างหน้า คำถามที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับ Tyler Dibling ไม่ใช่ว่าเขาเก่งหรือไม่ แต่คือเขาจะเติบโตไปเป็นนักเตะแบบไหน ด้วยอายุเพียง 19 ปี เขายังมีเวลา มีพื้นที่ให้พัฒนา และมีโอกาสแก้ไขความผิดพลาด มากกว่านักเตะส่วนใหญ่ในลีกเดียวกัน หากเขาพัฒนาความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายได้ หากเขากล้าตัดสินใจมากขึ้น และหากสโมสรให้เวลาเขาอย่างเหมาะสม Tyler Dibling อาจก้าวไปไกลกว่าคำว่า นักเตะในระบบ เขาอาจกลายเป็นปีกที่ตัดสินเกมได้ เป็นตัวรุกที่ทีมฝากความหวังไว้ได้ และเป็นชื่อที่แฟนบอลพูดถึงทุกสัปดาห์ แต่ถ้าทุกอย่างเร่งเกินไป แรงกดดันมากเกินวัย หรือความอดทนหมดลงเร็วเกินควร เส้นทางของเขา ก็อาจหยุดอยู่แค่ นักเตะที่มีพรสวรรค์ แต่ไม่เคยไปถึงศักยภาพสูงสุด นี่คือจุดตัดสำคัญของเด็กหนุ่มวัย 19 ปี ที่โลกฟุตบอลกำลังจับตามอง และไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ Tyler Dibling ไม่ใช่นักเตะธรรมดา ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องราชาฟุตบอล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวของ wonderkid คนต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องราชาฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆ และข่าวบอลฮอตๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ